สวัสดีค่ะทุกท่านแหม่มปวีณาค่ะ คลิปนี้แหม่มจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับบอนสี บอนสีที่น่ารักของแหม่มตัวนี้นะคะ ชอบมากรักมากเลยค่ะ กวนอูค่ะทุกท่านนะคะ เป็นบอนสีใบพริ้ว สวยมากเลยค่ะนะคะแหม่มมีกวนอูอยู่สองต้นนะคะ ที่แหม่มสั่งซื้อมา เอฟ มานะคะ อันนี้ต้นเล็ก ต้นเล็กอยู่ซื้อมาประมาณเดือนหนึ่งนะคะ ทุกท่านสวยมาก เป็นบอนใบพริ้วนะคะ ใบพริ้ว เนี่ยค่ะ อันนี้ต้นใหญ่ขึ้นมาหน่อย นะคะ ใหญ่ขึ้นมาหน่อย แต่ก็ยังใหญ่ไม่สุดนะคะ ทุกท่าน ยังจะใหญ่ต่อไปข้างหน้าอีกนะคะ สวยมาก เป็นบอนสีใบพริ้ว สีแดงนะคะ สีแดงเข้ม สวยนะคะ วันนี้แหม่มจะพาทุกท่านเนี่ยนะคะ มา ปลูก มาปลูกบอนกวนอูค่ะนะคะ แหม่มผ่าหัวกวนอูไว้ เนี่ยนะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม เดือนแปด ผ่านมา ไม่นานนะคะ ไม่นาน ยี่สิบสาม วันนี้ประมาณ สองสาม อาทิตย์ได้แล้วค่ะ นะคะ น้องเกิดเรียบร้อยนะคะ วันนี้แหม่มก็เลยจะมาเอาลงกระถางนะคะ กระถางช่วงนี้ก็ขาดตลาด แหม่มได้กระถางห้านิ้วนะคะ จะปลูกใส่กระถางห้านิ้วค่ะ นะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเรามาปรุงดินกันค่ะนะคะ วันนี้มีสูตรเด็ดยิ่งกว่าเก่า นี่ค่ะ มะพร้าวสับกับขุยมะพร้าวแช่น้ำนะคะ หนึ่งส่วน เด็ดนะคะ วันนี้มีเด็ดค่ะ นี่ค่ะ ดินใต้ต้นมะขามค่ะทุกท่าน ดินใต้ต้นมะขาม จะทำให้สีบอของบอนเนี่ยสดใสนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นปุ๋ยหมักนะคะ ผสมกับปุ๋ยคอกค่ะทุกท่าน คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ วันนี้ได้สูตรพิเศษอย่างยิ่งเลยค่ะ ขุยมะพร้าวจะช่วยทำให้ดินปลูกของเราเนี่ยไม่แน่นนะคะ ไม่แน่นรากของบอนก็จะเดินได้ สะดวกค่ะ นะคะ เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวมันใส่ดินไว้ก่อนในระดับหนึ่งนะคะ จริงๆต้องใช้ ใบกัมปูหมักนะคะทุกท่าน แต่ว่า ใบกัมปูของแหม่มหมดแล้วนะคะ แต่ว่าในปุ๋ยหมักของปุ๋ยหมักใบไม้เนี่ยมันมีส่วนผสมของใบก้ามปูเรียบร้อยแล้ว ต้องรอหน้าหนาวค่ะ ใบก้ามปูจะร่วงหล่น ตอนนั้นนะค่อยสะสมอีกครั้งหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะ เหลือค่ะอันนี้ นะคะเพื่อความสะดวกนะคะ ในการถอนน้องขึ้นมาแหม่มก็จะลดน้ำนิดนึงค่ะ ให้ความชุ่มชื้นเขานิดนึง มาลงมือปลูกกันค่ะทุกท่าน เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นปุ๋ยหมักใบไม้อะนะคะ ไอ้ที่เมื่อกี้ที่เราใช้ผสมอะค่ะ ปีหน้าเนี่ยจะต้องมีใบก้ามปูเยอะกว่านี้ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ก้อนหิน ต้นที่สามนะคะ ดูรากค่ะ หากรากยาวๆอย่างเงี้ยเราก็ค่อยๆวางอะนะคะ ราคากวนอูเนี่ยนะคะ ยังไม่แพงสักเท่าไหร่นะคะ หลักร้อยค่ะทุกท่าน ถ้าเป็นฟอร์มกอใหญ่ๆนะคะ ก็จะแตะหลักพันอยู่ค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้น้องกัดสีแล้วค่ะ แหม่มชอบมากเลยค่ะ บอนสีกวนอูเนี่ยนะคะ เขาจะมีสีแดงนะคะ แล้วก็คู่กับกวนอิมเนี่ย กวนอิมสีขาว โอ้ยสวยมากค่ะทุกท่าน ชอบหลงไหลอย่างยิ่งเลย เนี่ยค่ะ ต้นที่ห้าแล้วค่ะ อันนี้แหม่มซื้อหัวมานะคะ กวนอิมเนี่ยซื้อหัวมาในราคา สามร้อยบาท นะคะ ได้ต้น ต้นใหญ่พร้อมหัวค่ะ สามร้อยบาทนะคะ แล้วแหม่มมาผ่า ณ ตอนนี้เนี่ยขึ้นสวยๆอยู่ อยู่ที่หกชิ้นนะคะ หกต้นค่ะ แล้วก็มีต้นเล็กอยู่ต้นหนึ่ง ต้นเล็กเนี่ยน่าจะเอาไว้ปลูกพร้อมกับอีกหนึ่ง อีกหนึ่ง อีกหนึ่งชนิดค่ะ เจ้ากรุงเดนมาร์ก เจ้ากรุงเดนมาร์กยังเล็กมากอยู่ ยังปลูกไม่ได้ค่ะ สุดท้ายค่ะทุกท่าน นี่นะคะ รดน้ำ รดน้ำนิดนึงให้ชื่นใจ เสร็จแล้วเนี่ยนะคะ แม่หมูจะเอาเขาเนี่ยไปไว้ใน ตู้อบค่ะ เอาทั้งหมดเลยนะคะ ไปใส่ตู้อบนะคะ ปลูกไม้ นะคะ แล้วก็ต้นตัวอย่างของแหม่มนะคะ แล้วก็ในกระบะนี้ค่ะ นี่ก็จะไปใส่ตู้อบไว้ เราไปตู้อบกันดีกว่าค่ะ เนี่ยค่ะทุกท่าน ตู้อบของแหม่มนะคะ สะสมได้หลายหลายพันหลายชนิดแล้วค่ะทุกท่าน นะคะ บอนที่เราเพาะใหม่นะคะ หรือเราเปลี่ยนกระถางนะคะ ก็จะเอามาเนี่ยค่ะ เอามาอบ อบการอบจะช่วยทำให้เขา โตและแข็งแรงไวค่ะทุกท่าน จะงามไวมาก นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะทุกท่าน เอากวนอูนะคะ มาใส่ไว้ในตู้อบเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวแหม่มจะมาอัปเดตให้กับทุกๆท่านได้ชมในโอกาสต่อๆไปนะคะ ดูสิคะ สองเดือน ที่ ก้าวเข้าสู่วงการบอนสีนะคะ แหม่มก็สะสมพันธุ์บอนสีที่น่าสนใจไว้ประมาณนี้ค่ะ นะคะ ตั้งใจไว้ว่าจะเลี้ยงเขาไว้เนี่ยเพื่อเป็นต้นแม่ แล้วก็ทำพันธุ์ต่อไป ผ่าหัวผสมเกสรต่อไปค่ะ เนี่ยค่ะ แหม่มลองผสมเกสรแล้วสำเร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวโอกาสต่อไปแหม่มจะพาทุกท่านมาชมการผสมเกสรของแหม่มค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะคะ ลาทุกท่านไปแล้ว สวัสดีค่ะ